เชื้อโรคมีหลายชนิด แต่ชนิดที่มักดื้อยาปฏิชีวนะและเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญคือ เชื้อแบคทีเรียดื้อยา ซึ่งก็คือเชื้อแบคทีเรียที่ได้รับยาปฏิชีวนะจนกลายพันธุ์เป็นเชื้อแบคทีเรียที่แข็งแกร่ง สามารถต่อต้านยาปฏิชีวนะตัวเดิมได้ จึงต้องใช้ยาปฏิชีวนะตัวใหม่ที่รุนแรงขึ้นเพื่อรักษา แต่เชื้อก็จะกลายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถหายารักษาได้ และในที่สุดอาจถึงขั้นเสียชีวิต สาเหตุที่ทำให้เกิดเชื้อดื้อยาก็เพราะคนนี่แหละค่ะ ซื้อยามากินเอง พออาการดีขึ้นก็หยุดกินเองด้วย ยาปฏิชีวนะก็มีหลายชนิดนะคะ แต่ละชนิดก็ออกฤทธิ์กับเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคคนละตำแหน่งกัน สมมุตินะคะ ติดเชื้อแบคทีเรียผิวหนัง แต่ดันไปกินยาปฏิชีวนะแบบครอบจักรวาล ฆ่าเชื้อแบคทีเรียแบบวงกว้าง เชื้อแบคทีเรียส่วนอื่นที่เขาอยู่ของเขาดีๆเนี่ย ก็จะกลายพันธุ์ไปด้วย เพราะฉะนั้นก่อนจะกินยาปฏิชีวนะ ให้ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนเลยว่า เราติดเชื้อแบคทีเรียจริงหรือไม่ อย่างอาการหวัด ไอ เจ็บคอ หรือท้องเสีย พวกนี้เป็นการติดเชื้อไวรัส สามารถหายได้เองค่ะ แล้วถ้าติดเชื้อแบคทีเรียจริง ก็จะมีคำถามที่ยากขึ้น ได้แก่ แบคทีเรียอยู่ตรงไหน แบคทีเรียชื่ออะไร และควรใช้ยาตัวไหน ซึ่งคำตอบของคำถามยากๆเหล่านี้ ก็จะต้องได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์หรือเภสัชกรเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าซื้อยากินเองเลยค่ะ เดี๋ยวงานจะงอก และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อดื้อยานี้ สามารถทำได้ด้วยการกินอาหารปรุงสุก เพราะเนื้อสัตว์หรือผักผลไม้บางแหล่ง อาจได้รับการเลี้ยงดูหรือปลูกด้วยยาปฏิชีวนะ และยังคงตกค้างอยู่ อีกอย่างก็คือการล้างมือให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอ เพราะเชื้อดื้อยาอาจอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือบนพื้นผิวที่เราสัมผัสก็ได้ มาร่วมหยุดเชื้อดื้อยากันนะคะ คิดถึงสุขภาพ เชื่อมั่นสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร